ตะเราฝันเห็นชูชกนะครับ มีคำในฝันว่าอย่างนี้นะครับเขาบอกว่านะครับความจริงแล้วนี่คือคนไม่ดีนะครับ ในพุทธชาดกนะครับ แต่คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะพ่อหมอครูบาอาจารย์ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ยกให้เป็นเทพแห่งการขอนะครับ ซึ่งนี่คือแนวคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับ หากฝันถึงชูชกนั้นครูบาอาจารย์ท่านว่ามีนัยยะสื่อถึงเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ทางด้านการเงินนะครับ จะเข้ามาทำให้หมดเนื้อหมดตัวโดยเฉพาะผู้ที่มีชีวิตติดกับดักการพนันขันต่อจะต้องถูกชดใช้นะครับ ส่วนเลขมงคลในคำในฝันเขาบอกว่าไม่ควรเสี่ยงโชคในช่วงเวลานี้นะครับ เพราะเจ้ากรรมนายเวรแห่งเงินตามมาทำทวงคืนนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ และใครชอบคลิปนี้ก็สนใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดกดเป็นขวาใจด้วยนะครับ และใครยังไม่ติดตามชัดจากก็รบกวนกดติดตามชัดจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ได้ละครับผมอาจจะจีรพัฒน์จิรกรหมอดูวิธีสวัสดีครับ